โกซงคนโบราณแต่มีคนบอกมาว่าโกซงคนเหล็กเพราะว่าทำทุกอย่าง ทำกันสองคนผัวเมีย กั้งกระดานพริกสดดูไซส์กั้งดิกั้งกระดานนี่ขายขายไงฮะโอ้ตัวหนึ่งสี่ร้อยบาทโลละพัน และหมี่สปั๊มเนี่ยนะชามละห้าบาท
ค่ะ
เนื้อสัตว์เยอะขนาดนี้เลยเหรอ
ค่ะ
และทริปภูเก็ตนี้นะฮะผมจะพามากินแต่ละร้านเนี่ยผมบอกเลยว่าเด็ดมากนะฮะโดยเฉพาะร้านแรกนี้นะฮะตามโพยเนี่ยบอกเลยว่าผมต้องมาก่อนและมาให้ได้นี่คือร้านชื่อว่าโกซงอยู่หลังตลาดเทศบาลนะฮะจะเด็ดแค่ไหนนี่ตามผมมาเลยนี่อยู่ข้างหลังนี้ เฮ้ย เฮ้ยตามโพยคือขอร้าน local ร้านนี้นะผมบอกเลยเฮียบอลขอเอ่ยนิดนึงเฮียบอลเนี่ยเขาก็ทำ ไอ จี ชื่อว่า Eat Good Food Only นี่เดี๋ยวขึ้นให้ด้วยนะฮะบอกผมเลย list มาปุ๊บปั๊บปุ๊บปั๊บเฮ้ยแดนแต่ร้านเนี้ยห้ามพลาดจริงๆ local บอกเลยว่าเขามีฉายาว่าโกซงคนโบราณแต่มีคนบอกมาว่าโกซงคนเหล็กเพราะว่าทำทุกอย่างทำกันสองคนผัวเมีย ร้านนี้นะฮะเราก็จะต้องจดเมนูเองเลย แกงส้มไข่ปลา นี่คือไข่ปลานะครับ
ครับอ่า
โอ้เฮ้ยมันคล้ายไข่ปลาคอสมากเลยอ่ะ
คอดไอที่ตัวดำๆใช่ไหม
อ่า เอาจริงนะโก
อืม
ร้านนะ
ครับ
มาภูเก็ตเนี่ยเขาก็มีหลายร้านแบบเป็น list เป็น list กันนะแต่คนที่แนะนำผมมาเนี่ยนะ
ครับ ครับ
บอกเลยว่าต้องมาร้านโกซงที่แรกแสดงว่าต้องมีอะไรดีแกงส้มไข่ปลายอดมะพร้าว ปลาหมึกไข่เค็ม ข้าวผัดผู้จัดการ กั้งทอดกระเทียมพริกสดตับทอดคนชอบเยอะก็ต้องสั่ง
หน่อยพอ เดี๋ยวตรงนี้เนี่ยเดี๋ยวมีตับทอดกับหมูสับทอดก้อนหนึ่งให้
ครับ
ใส่เป็นคนละซีกไป
เอาได้ครับขอบคุณครับเครื่องแกง
แต่หมูอย่างนี้เราต้อง
ครับ
ต้องเลือกแล้วมาบดเอง
บดเองด้วย
ครับเราต้องเลือกหมูมาแดงติดมันนิดหน่อย
ตื่นไปตลาดเลือกของเองกลับมาเตรียมของเตรียมของเองเสร็จทำเองทำเองเสร็จจัดจานเอง
ใช่
บางทีก็เสิร์ฟให้เองด้วย
ใช่เรื่องจริง
<laughs> สังเกตนะฮะเมนูเนี่ยทำพร้อมๆกันนะฮะมือนี่แบบปุ๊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 บสับสับสับเสร็จก็หม้อนู้น กระทะนี้ จานนี้ <laughs> ดูดิ สามสี่เมนูทำพร้อมกัน อ่านี่หอยเชลล์นะครับเป็นเนื้อหอยเชลล์ผัดกับพริกสด อืม อร่อยนะ อืม นี่ ข้าวผัดผู้จัดการผมว่าเอ๊ะทำไมต้องผู้จัดการอ๋อผู้จัดการแบงค์เคยขอมาให้ทำแบบนี้แบบนี้ทำแล้วมันอร่อยก็เลยเป็นเมนูประจำใครมาก็ต้องสั่งข้าวผัดผู้จัดการ อืม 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 ไม่ธรรมดา มันมีแบบพริกไทย เยอะๆหน่อย
มันเป็นกลิ่นสมุนไพรครับ
มันเตะจมูกอยู่ตลอดมันคืออะไรฮะ
เอ่อเป็นเครื่องเครื่องเครื่องสมุนไพรแบบคั่วกลิ้งนะ ใส่เครื่องแกงนะครับ
อ๋อ ใส่เครื่องแกงเครื่องสมุนไพรของคั่วกลิ้งลงไปเออผมก็ว่ามันมีแบบ
ใช่ครับ
อะไรที่แบบมันฉุนๆอยู่นะ เฮ้ยเด็ดๆมาก เดี๋ยวขอซื้อกลับไปฝากแม่ยายชอบแน่นอน <laughs> ผมขอข้าวผัดผู้จัดการกลับบ้านห่อหนึ่งครับ นี่ ตับทอดกระเทียมนะฮะจานนี้มิกซ์มาสองอย่างเลยทั้งตับทั้งหมูสับ หืม จานนี้ต้องเอาไปฝากคุณมิวกี้ อร่อย อร่อยมาก หมูสับทอดนี่เมนูคน local แนะนำกันเลยนะครับว่ามานี่ต้องกินหมูสับทอดคือข้างนอกมันจะกรอบมากแต่ข้างในมันจะนุ่ม อืม ใครชอบแกงส้มนะที่แบบออกสไตล์แบบใต้นะแกงส้มใต้หรือแบบบ้านเราจะเรียกแกงเหลืองเนี่ย รสชาติถึงใจ
ตำเครื่องแกงเองป่ะ
ไปถามมาแล้ว
แต่ถามสูตรไม่ได้นะ
<laughs> โกโกโกตำเครื่องแกงทำเองเลยเปล่า ใช่เครื่องแกงก็ทำเองผสมเอง วงเล็บนิดเดียว ห้ามถามสูตร <laughs> ตัวนี้ กั้งกระดานพริกสด ดูไซส์กั้งดิ
เออ
หนุ่ย นี่ครึ่งตัว นี่หั่นครึ่ง
เออใช่
นี่หั่นครึ่ง ทั้งตัวก็แบบนี้
เกินมือ
กั้งกระดานนี่ขายขายไงฮะ
กิโลละพันนะครับ
เนี่ยอย่างเงี้ยอย่างเงี้ยอันเนี้ยแปดขีดอ๋อชั่งเป็นน้ำหนักเลย
เป็นเป็นน้ำหนักของมันแล้วอันนี้มันตัวละสี่ขีด
อืม อ๋อโอ้โห
ตัวละครึ่งกิโลกว่าก็มี
โอ้
ก็มันเป็นทะเลอันดามันไง
อ่า
น้ำมันเป็นมหาสมุทรอินเดียไง
ครับ
ตัวมันเลยต้องใหญ่ใหญ่เท่ามหาสมุทร
อารมณ์ดีตลอดนะกั้งตัวสี่ขีดสองตัวนี่เกือบโลอ่ะตัวหนึ่งสี่ร้อยบาท วันนี้นะแต่ละวันไม่เท่ากันนะเขาคิดตามน้ำหนักโลละพัน เปรม นี่ นี่ตัวหนึ่งหนึ่ง เนื้อเยอะจริง อืม มา ขอบคุณนะครับโชคดีครับสวัสดีครับได้ครับ
โชคดีลูกกิจการรุ่งเรืองนะหน้าที่การงานก้าวหน้านะครับธุรกิจรุ่งเรืองเจริญก้าวหน้า
ขอบพระคุณครับ ได้ครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับโชคดีโชคดีโอกาสหน้ามีเวลาได้เจอกันอีก
มาอีกแน่ครับ เรียบร้อยฮะ อร่อย มีของฝากกลับบ้าน ไปลุยต่อร้านหน้า ขออนุญาตถอดแมสก่อน อีกหนึ่งร้านนะครับ ถ้ามาภูเก็ตเนี่ยนะครับ ผมบอกเลยว่าต้องมาที่นี่ เพราะว่าที่นี่เขามีหมี่ที่ขึ้นชื่อมาก หลายคนจะรู้จักนะครับว่าอาหารภูเก็ตเนี่ยคือหมี่ฮกเกี้ยน ที่นี่ชื่อร้านเขาก็บอกเลยว่าหมี่สปัม เอาจริงๆหมี่สปัมกับหมี่ฮกเกี้ยนคือประเภทเดียวกัน แต่ถ้าอยากกินหมี่ฮกเกี้ยนแบบ original ต้องเป็นที่นี่หมี่สปัมเขาบอกว่าที่มามาจากหมู่บ้านสปัมตั้งแต่สมัยก่อนที่ภูเก็ตนะครับ และร้านนี้นะเปิดมาตั้งแต่สองสี่เก้าห้า โหก่อนอันธพาลจะครองเมืองอีกอะ ถือว่าอันธพาลครองเมืองที่สองสี่เก้าเก้านะ นี่ไงเนี่ยไม่ต้องมีใครบอกหรอกเขาแปะกันไว้ที่เสื้อทุกคนเลยนะฮะทั้งร้านว่ามาภูเก็ตทั้งทีต้องกินหมี่สปัม เดี๋ยวไปดูกันแล้วกันนะครับว่าร้านนี้มีทีเด็ดอะไรเมนูแต่ละอย่างของเขาเนี่ยขึ้นชื่อแล้วก็ไม่เหมือนที่อื่น บอกเลยว่าไม่เหมือนจริงๆ นี่นะฮะนี่คือหอยทอดของร้านนี้ซึ่งก็ไม่เหมือนใครเหมือนกันเป็นหอยทอดที่ใส่คะน้าและนี่ครับแป้งกรอบเนี่ยแยกนะ อืม เออ เฮ้ยตัวแป้งอร่อยนะตัวแป้งอร่อยเนี่ยแล้วก็หอยมาแบบนี้เลย นี่ เจ๋งเลย แล้วก็ลูกชิ้นปลาภูเก็ตนะฮะ ต้องกินจริงๆนะมาภูเก็ตต้องกินลูกชิ้นปลาภูเก็ตแล้วก็ไม่รู้เป็นไรนะลูกชิ้นปลาภูเก็ตพอส่งไปกรุงเทพมันไม่อร่อยเหมือนมากินที่ภูเก็ตนะ เมื่อก่อนก็คือทำกันอย่างนี้เลยเป็นเตาอั้งโล่เลยอ่ะ มีสปั๊มเนี่ยตอนนี้หกสิบบาทใช่ไหมเริ่มต้นเลยขายกี่บาท
ถ้วยละห้าบาท
ถ้วยละห้าบาท
ค่ะ
และเหมือนเดิมไหมตั้งแต่วันนู้นจนถึงวันนี้เหมือนเดิมไหม
ยังเหมือนเดิมนะ
เหมือนเดิม
จ้ะ
ร้านดั้งเดิมอยู่บ้านสปัมฝั่งนู้น
จ้ะ จ้ะจ้ะ ฝั่งนู้น
แล้วก็ย้ายขยายกิจการมาเรื่อยๆจนตอนนี้เป็นร้านใหญ่มาตั้งอยู่ตรงนี้
จ้ะจ้ะ จ้ะ ค่ะ เพราะว่าที่มันแคบในหมู่บ้านมันแคบก็เลย
อ๋อ ครับ แม่ อืม อืม เส้นมันอร่อยจริง ตัวเส้นคือแบบเป็นแบบบะหมี่ไข่อะแล้วหนึบหนึบ เนี่ยแนะนำให้ใส่ไข่นะฮะเพิ่มห้าบาท และอีกเมนูหนึ่งนะฮะแนะนำเลยก็คือหมูสะเต๊ะ เฮ้ย อร่อย อร่อยจริง เป็นหมูสะเต๊ะที่แบบไม่ต้องมีน้ำจิ้มอ่ะ รสชาติทุกอย่างคืออยู่มาแล้วสำเร็จรูปกินได้เลยปึ๊บอยู่เลย อร่อยมาก อ๋ออร่อยจริงนะ แล้วก็นี่นะฮะนี่คือเมนูที่ชื่ออาจจะแบบแปลกนิดนึงนะโอเต้า ชื่อจะคล้ายๆกับไอ้เต้านะฮะไอ้เต้ามันก็จะคล้ายๆกับอส่วนนะครับแต่จะมีเผือกมาแล้วเขาก็จะผัดแบบแห้งๆแล้วก็มีหอมเจียวอยู่ข้างบน นี่ต้องชิม อร่อย วันนี้ไปก่อนนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีครับ
Girl, give me a reason, even when it ain't enough.